ธรรมชาติสวยงาม ป่าเขาลำเนาไพร อยากจะไปบ้างไหม อยากจะไปเมืองลาว เฮ้ย ไม่ใช่โลตัส
เจ้าคือผู้งามแท้ลา แม่นบุญ ได้แล้ว
หอมอะไรเอ่ยแถวนี้
ได้มาเป็นผัวคนดี
กินมาดามหอมชื่นใจ
แก้วแนมเห็นแล้วบ่มีบ่อน
ป๊าด ฝนจะตกหรือเปล่า ดูเมฆกับภูเขาพี่น้อง
สามี
ใกล้ๆกันเลยนะครับทุกท่าน
สีงามเป็นตานาย
ดู ดูครับท่านผู้ชม
เมีย
ก้อนเมฆกับภูเขาจะชนกันแล้วนั่นน่ะ
ผู้งามแท้เจ้า
อ๋อ ธรรมชาติดีจัง
สา
อากาศก็ดีนะครับวันนี้นะ
เมียเขา
อันนี้ก็จะเป็นเส้นทาง ถนนทางหลวง
แอบมัก
หมายเลข สิบสอง นะครับ
อ่อนอ่อนใน
ผมเดินทางจาก
ยามเห็น
เมือง
เมียเขายิ้ม
มหาไซนะครับ
หัวใจ
มุ่งหน้าไปเมืองยมราชนะครับ คำม่วนนะครับ เอ๊ะ ตอนนี้รู้สึกว่าฝนตกแล้วครับ
คอยสาวใหญ่
โอ้ ต้องหาที่หลบแล้วงานนี้
แม่ห่างนางไม้
ย้อยแล้วฮะ
ความงามบ่เทียบสามไว้
โอ้
งามหลาย
โอ้ ตกแล้วข้างหน้านะ
สอน เห็นเจ้าเคียงคู่
ฮะ ยิบซื่อๆใช่ไหม
กับผัวแล
ไม่ตกเนาะ
้ วใจ
โอเค
อยากเด
ไม่ตกนะครับ มันย้อยเฉยๆนะครับ มันยังไม่ได้ตก
ข้างแทนหัวของเมียเขา เจ้างามกระดากระดอ
เฮ้ย ตกแล้วนี่ เปียกแล้วนั่นเนี่ย
ผู้ใดผู้มอง ตอกยิงของเจ้าเวินเวิน
เปียก เปียก
แอบแย่งเมียเขา ที่เว้าแห้ง
เฮ้ย ทำไงล่ะทีนี้
ความเพิ่น
ฮะ
หัวใจ
หามองลบกันเนาะ
อายตกกระเทิน
หามองลี่กันเนาะ
ผู้งาม
อื้อ เปียกฝนแล้วพี่น้อง หลบฝนแล้ว ฝนนะครับ เปียกฝนกัน เขาไม่ใส่เสื้อกันฝนนะครับ เพราะว่าเราก็ไม่ใส่ ส่วนคนนี้ใส่ คนนี้มี คนนี้ก็ไม่มี เหมือนเราเลย
คอยสาวใหญ่สาวขึ้นใหม่แม่ห่างนาง
แต่เราก็ไม่มีเรามีแต่หมวกน็อกกัน
ความงามบ่เทียบสามไว้
หรือว่ากันน็อกนั่นเอง
งามหลาย
โอ้ย ฝนมาแล้วทุกท่าน
ตอน
โอ
เห็นเจ้าเคียงคู่
้
อยู่กับผัวแล้ว ก่อน อยากเด อยากเป็นคู่ซ้อน
อันนี้ตลาดขายของป่า อันนี้ตลาดขายของป่า
เมียเขา เจ้างามกระดาก
โอ้ จะเป็นไข้เอา
สอนผู้ใด หอ สองหญิงของเจ้าเบินเบิน แอบแย่งเมียเขา ที่เว้าแห้งกะยานผัวเพิ่น
พูดภูเขา
หัวใจอายตกกระเทินน้องหักเมียเพิ่น
สวยงามจริงๆ
จังเจ้า
ดูก้อนก้อนเมฆละอองฝน ไอน้ำตรงภูเขา อันนั้นคือละอองฝนนะครับ ไม่ใช่ควันไฟไหม้นะ ฝนนะครับนะละออง ความชื้นเนาะ น้ำแตก น้ำแตก
ยิงเสาไฟเป็นหัวว่า
สวัสดีนะครับ ตอนนี้เราก็
รถไถรถไถรถไถ
รถไถมาฮะ รถไถ ไม่ใช่นะครับ
สบายดี
<laughs> เราจะมารับนะ
เราจะมารับ
นางเอกของเรา
สาวสวย
สาวสวยประจำหมู่บ้าน แห่งนี้นะครับ
มารับสาวสวยประจำหมู่บ้าน
ไปงานบุญบั้งไฟเดือนแปดนะครับผม หกหกนะครับผมเดือนหกนะครับ ไม่มีผู้ใดรับมุกค่อยๆเลยพี่น้อง โอ้ แต่ว่า ถนนถนนนี่ก็
ตอนนี้นะครับ
<clears throat> ทางเข้าบ้านสาวงามคือเป็นแนวนี้เนาะ
ก็ออกเดินทางตั้งแต่ตอนเช้าเนาะเพิ่งจะมาถึงนะครับ
ฝนตกน้ำขัง
มีแวะ
แม่แบ้ เจ้าเป็นงัวหรือเป็นแบ้ แบ้ เคยเห็นบ่คลิปนะ ดังเลย โอ้ ไม่เป็นไร เพราะเรามันรอ
โอเค
รอลื่น
ตอนนี้ก็
<laughs> รถสไลด์ลื่น
เข้ามาในเขตหมู่บ้านแล้ว
อึบอึมอึม
เจ้ากันลงแต่น้ำเจ้า
<laughs>
ผมบ่ลบ
บ่ลบบ่ลบ
<laughs> ลงแต่หลุม
อึบ
บรรยากาศดีๆนะเลยในหมู่บ้าน
ยามฝนนี่สิคักเนาะ เย็นเลยแหละ หน้าหนาวนี่จะ อากาศคือสิดีแบบคักๆนะ อึบ โอ้หมูเว้ยหมูข้ามทาง <laughs> หมูเด้อบ่แม่นหนูเด้อพี่น้อง
หมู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 
ตึ๊ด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  <laughs> ไอ้นี่ดิ ข้างหัวนี่เต็มเลย
รถวัว
เออ
หอย
เดี๋ยวเขา กำลังน่ารักเลยตะมุตะมิดี หมูน้อยอุปุอิปิ เธอบอกว่ารัก เท่าไร
นี่นะครับอันนี้มีพระธาตุแต่น้อยอยู่เนาะเป็น
ทาง เบื้องหุ่นต้นไม้ใหญ่นะครับ
ยังยัง ทางนู้นเข้าไปหรือยังพี่
ยังเลยพี่ยังไม่เคยเข้าไปเข้าไปตรงสุดโน่นอ่ะหมู่บ้านแบบ เก่าแก่โบราณค่าขนาดเออน่าเดินน่าเดินอยู่นะ
น่าเข้าไปอยู่นะ เดี๋ยวไปกันพี่น้องไปกัน
เดี๋ยวว่างก่อน
ต้นมะต้นมะพร้าวของบ้าน งาม
อึ๊บ จือเออห่านรถจักรเปิดแล้วมั้งนี่ รถส่งน้ำ
น้ำ ไปครับเราไป เข้าไปเรื่อยๆ
โอ้ยแบน
ไม่ไหวเลยเนาะ
โอ้วัยรุ่นก็นั่งเล่นโทรศัพท์ ลงแรงลงแรง <laughs> ไต่แรงกันอยู่ไต่แรงกันอยู่ <coughs>
อันนี้ไม่ใช่ว่าภาษาบ้านเจ้าเบิ้ลไหมวะ
แม่น บอโซ่เนี่ยนี่ในบ้านนี่
เป็นภาษาลาวเทิงเนาะบ้าน
ลาวเทิงแม่น
ลาวเทิงคือกลูกลูหรือว่าสู้บ้านเรา ที่ไทย
โอ้ยห่างเฟือง อยากบอกว่ารัก สุดท้าย หัวใจสลาย เมื่อเธอเดินไปกับใคร เก็บกันทุกเรื่องราว เก็บคนเก่าคน โอ้ยดูอุ๊บอุ๊บฟุบฟุบนี่ รถ มาตอนหน้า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 แล้งฝนบ่ตกก็อีกแบบหนึ่งพอฝนตกแล้วก็อีกแบบหนึ่ง วิวบรรยากาศธรรมชาติก็
ถนนทางเข้าชันขนาดเลยนะครับ
แตกต่างกัน ไม่น่าเลยน้องสไลด์ได้นี่สไลด์ได้นี่ล้อลื่นได้นี่ลื่นได้นี่
จะรอลื่นมานี่แหละ
<laughs> เดี๋ยวล้อจะลื่น เอาลื่นลื่นดีเลยเว้ย
มาถึงแล้ว โอ้ my god
ใช่นอกคุณนาย
เอามา
สบายดี
สบายดีแม่
รอรอ
เมื่อกี้สบายดีแม่เพิ่นอยู่พุ่นเด้อนี่แม่นอันนี้
นี่ก็สบายดี โอเคบอกมาแล้วมาเลย
เป็นหมู่บ้านที่ ครับ บรรยากาศดี
มอง นี่ครับมาถึงแล้วนะครับบ้านน้องน้ำเพชรฮะเดี๋ยวเราเจอตัวน้องนะครับก็ว่ากันอีกทีนี้ ได้ยินแต่ก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กอยู่บนบ้านเมื่อกี้โทรบอกว่าจะมารับนะ บอกแต่งตัวก่อน แต่งตัวให้สวยๆก่อนเดี๋ยวจะออกมาให้ชมเพิ่นว่าพี่น้อง เดี๋ยวรอกันฮะรอสักครู่นะครับ